กราบสวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนลำเพลินกราบสวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์และกะ ศิลปินในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลนะครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่แสดงเมื่อคืน นะครับวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด ที่สนามโรงเรียนบ้านแพงนะครับตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับรายได้ก็เพื่อ สมทบทุนการศึกษานะครับของโรงเรียนบ้านแพงนะครับ หลังจาก คอนเสิร์ตปิดฤดูกาลนะครับผมกะ มีศิลปินนะครับหลายผู้หลายคนนะครับได้อำลาพาจากนะครับหลังจาก ร่วมเดินทางกับ หมอลำ สาวน้อยลำเพลินโชว์หนึ่งฤดูกาลเต็มนะครับเอา ผู้ใดแน่นะครับ ที่ ลงนะครับกะ พี่น้องก็น่าจะทราบดีแล้วนะครับ กับคนที่ลงนะครับกับเป็นพระเอกท็อปธนาชัยนะครับ ก็ได้โพสต์ แพลตฟอร์มของเจ้าของนะครับผมแถลงการจาก ผมนะครับท็อปธนาชัยไปลามาไหว้พี่ชายทั้งสองนะครับบอสโจเฮียหน่อยนะครับผมขอกราบ ขอ ขอกราบขอบพระคุณที่ให้โอกาสตลอดระยะเวลา หนึ่งฤดูกาลนะครับที่ให้ผมได้ทำหน้าที่อันสูงเกียรติในการเป็นผู้นำวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีหนึ่งขอบคุณโอกาสที่และประสบการณ์ อันล้ำค่าในครั้งนี้นะครับที่พี่ชายทั้งสองหยิบยื่น ให้กับผมนะครับผมจะนำประสบการณ์ที่ดี และคำแนะนำ บอกสอนไปต่อ ยอด ในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับผมขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคนขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การตอบรับและ กำลังใจสนับสนุนนี่ฝากแฟนๆติดตามและให้กำลังใจผมท็อปธนาชัย คนนี้เหมือนเดิม ด้วยนะครับผมท็อปธนาชัยเสียงสะกิดใจนะครับนี่ครับผมกะ จาก หลายแพลตฟอร์มนะครับที่ ลงนะครับ ว่าหัวหน้าท็อปจะลงจาก ผู้นำทีมงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์กะเป็นที่แน่ชัดแล้วครับกับบ่รู้ว่าจะ ไปสู่ บ้านหลังใหม่ ชายคา ของคณะใดนะครับหรือจะ ไป ตั้งคณะเป็นของเจ้าของเองกะรอติดตามเป็นกำลังใจให้ กับพระเอกผู้นำทีมงานนะครับผมพี่ท็อปธนาชัยนะครับคนที่สองนะครับ กะเป็น นางเอก ตุ๊กตาบาร์บี้ก้อยชารินีนะครับผมกะลงด้วย พักบ่ได้ร่วมเดินทางปีสองกับสาวน้อยลำเพลินโชว์กันเนื่องด้วยสุขภาพนะครับผมกะ น้องก้อยชารินีนะครับก็ได้โพสต์แพลตเอ้ยโพสต์นะครับแพลตฟอร์มของเจ้าของนะครับต ตลอดการ ตลอดการเดินทางร่วมสิบปีบนเส้นทางของการเป็นนางเอกหมอลำ ในวันนี้ก้อยชารินี ขอกราบแทบตักพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่คอยสนับสนุน support น้องก้อยชารินีมาโดยตลอด เศร้าใจที่ต้องกล่าวว่าเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ จะเป็นเวทีหรือบ้านหลังสุดท้ายของการเป็นนางเอกหมอลำของน้องก้อยชารินี เมื่อ มีวันพบย่อมมีวันจากเป็นธรรมดาน้องก้อยไม่ได้หนีหายพ่อแม่พี่น้องไปไหน ยังมีผลงานให้ได้ชมอยู่เรื่อยๆครับ และยังคงเป็นนางเอกตุ๊กตาบาร์บี้ของแฟนๆเสมอค่ะ น้องก้อยต้องขอขอบพระคุณผู้มอบโอกาสให้น้องก้อยชารินีได้รับตำแหน่งนางเอกประจำทีมงานในบ้านหลังสุดท้าย สาวน้อยลำเพลินโชว์ขอบคุณพ่อโจซ้อนุชและเฮียหน่อยมากๆนะคะกับโอกาสในครั้งนี้ ขอบคุณพ่อโจที่คอยไถ่ถาม คอยส่งกำลังใจให้ลูกเสมอไม่ว่ายามเหนื่อย หรือยามป่วยไข้ ในอนาคตข้างหน้าหากมีโอกาสดีๆลูกสาวคนนี้พร้อมช่วยพ่อเสมอค่ะ หนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดท้ายนี้ไม่ว่าก้อยชารินีจะมีผลงานหรือเดินทางต่อในรูปแบบไหน อยากขอให้พี่น้องพ่อแม่ เอฟ ซี ช่วยส่งกำลังใจเอาใจช่วยน้องก้อยชารินี นำเด้อจ้า วันปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์สองห้าหกแปดก้อยชารินีสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่แหละครับผม ก็เป็น อีกหนึ่งนางเอกนะครับมากคุณภาพและก็เป็น ไอดอลของอีหลาอุงอิงเบื้องภาพบรรยากาศมือวานกะ น้องก้อยและ อีหลาอุงอิงเฮาก็ได้พ้อหน้ากันกับได้กอดได้ ทักทายได้ไลฟ์สดนำกัน นะครับก็เป็นภาพที่ ต่อไปกะบ่รู้ว่าจะได้เห็นอีกหรือเปล่านะครับกะแต่กะ นางเอกก้อยชารินีกะได้เป็น ไอดอลของอีหลาตลอดไปนะครับเอ้าหลังจากน้องก้อยนะครับก็มีอีกหนึ่ง พระเอกของเฮานะครับก็คือคำแคนณัฐภูมินะครับผมพระเอกคำแคนกะ ได้โพสต์แพลตฟอร์มเจ้าของดังนี้นะครับสำหรับผม พ่อทั้งสองคือผู้มีพระคุณต่อผม อีกท่านให้ เป็นผู้ให้โอกาสกับลูกได้ใช้คำว่าพระเอก หมอรำอย่างเต็มตัวครั้งแรกในชีวิตถึงต่อไปนี้ลูกจะไม่ได้อยู่ในสังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้ว แต่ลูกจะไม่มีวันลืมพระคุณ จากพ่อทั้งสองครับขอเก็บความทรงจำ ในนามคำแคนณัฐภูมิพระอภัยมณีสาวน้อยลำเพลินโชว์ส่วนผมจะไปอยู่ไหนก็ขอ ก็ฝากพ่อพ่อ พี่พี่แม่แม่แม่ตาติดตามและคอยตามไปให้กำลังใจผมแน่เด้อครับนี่ครับพระเอกคำแคนของเฮากะ เป็นอีก หนึ่งพระเอกคุณภาพนะครับ ที่ เล่นได้ถึงบทถึงบาท สูงดี ทุกองค์ประกอบครบนะครับผม หลังจากพระเอกคำแคนนะครับผมกะ อีกหนึ่งนะครับผมก็แม่พญา ลำเพลินนะครับ แม่ติ๋มกุสุมานะครับผมแม่ติ๋มกุสุมากะได้โพสต์ในแพลตฟอร์ม ของเจ้าของนะครับกะจากใจแม่ติ๋มก่อนอื่นต้องขอบคุณบอสโจซอนุช แม่สุภาพและเฮียหน่อยและทีมงานผู้บริหารสาวน้อยทุกๆคน ที่ให้โอกาสแม่ติ๋มได้ยืนบนเวทีอันสูงเกียรติทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์จนมาถึงวันปิดฤดูกาลวันนี้ เป็นระยะเวลา สี่ ปีเต็มและเป็นวันที่ครบสัญญากับทางต้นสังกัดพอดีแม่ติ๋มถือโอกาสนี้ ขอลาลง กับทางบอสโจและเฮียหน่อยอย่างเป็นทางการขอบคุณ และขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะคะที่คอยสนับสนุนและ support แม่ติ๋มตลอดระยะเวลา สี่ ปีเต็มนี่แหละครับกับเป็นแม่พญาลำเพลินที่มีเสียงคุณภาพอีกหนึ่งคนนะครับที่ ได้ อวยลง นะครับผม ก็อีก หนึ่ง อีกหนึ่งนะครับที่จะ บ่ไปต่อนะครับผมกับสาวน้อยลำเพลินโชว์กับเป็น ตลกนะครับ ตลก หนุ่มผู้หนึ่งนะครับกับบอยเบิกบานนะครับผมก็ได้โพสต์แพลตฟอร์มของเจ้าของอีกเช่นกันนะครับ ก็คือ พ่อผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล กล้าเอื้อนได้ว่านักพัฒนานักวิชาการด้านหมอลำต่อผู้ต่อยอดให้กับวงการหมอลำยกระดับคำว่าหมอลำให้เป็นที่ยอมรับในผลงานจอแก้ว โดยใช้กระแสความนิยม นี่ไม่ใช่เงินตา ให้เป็นที่ยอมรับในแวดวงการบันเทิงทัศนคติที่มีต่อโจยมนินทร์แต่ก่อนมาอยู่และหลังมาอยู่ในเครือสาวน้อยเปลี่ยนไปมากครับขอคารวะนี่นะครับปิดวง สาวน้อยลำเพลินโชว์และสาวน้อย เอยละบอยเบิกบานนะครับกันนี่แหละครับผมกะ ลงแน่ๆนะครับซีบุคลากรนะครับและกะ มีว่าจะลงอีกก็คือพระเอกฟอสนะครับผม พระเอกฟอร์ดพระเอกเจ๋งเป้งนะครับ อีกสองบุคลากรนะครับคุณภาพอีกผู้หนึ่งนะครับผมพระเอกเจ๋งเป้งกะ สุดยอดมากความสามารถครับร้องลำหมอลำซิ่งกะมวนครับผมแล้วก็ เล่นตลกก็ได้สุดยอดครบเครื่องจริงๆครับกับพระเอกฟอร์ดอีกผู้หนึ่งนะครับนี่แหละครับผมกะ เก้าไปไม่มาเนาะพี่น้องกับเป็นวัฏจักรของวงการหมอลำ อยู่ครบหนึ่งฤดูกาลบ่มีสัญญากะอำลาพัดจากอวย หาหม่องไม่หาประสบการณ์ใหม่ๆเนาะพี่น้องมา เพิ่มเติมให้เจ้าของมีโอกาส ยามใดหรือจังหวะเหมาะๆกะน่าจะได้โคจรกลับมาร่วมงาน ได้ให้พี่น้องเบิ่งกันอีกรอบในสังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับวัฏจักรของหมอลำกะวนเอาคือ ลอกเวียนเนี่ยแหล้วเนาะพี่น้องวนลงควงลงควงนี่ละพี่น้องเอ้ย ก็นี่แหละครับกะ บ่เป็นอย่างนะครับเก่าไปใหม่มาต่อไปกะ มีบุคลากรหน้าใหม่ๆมาเสริมทัพแท้แน่นอนครับด้วยบอสโจเฮียหน่อยการันตีคุณภาพอยู่แล้วสองคนนี้ เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำอลังการงานโชว์งานสร้างอยู่แล้วนะครับบ่ ให้ ผิดหวังกับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับผมที่ได้ว่าจ้างไว้แล้วหรือผู้ใดที่ยังบ่ได้ว่าจ้างตัดสินใจจ้างกะ บ่ต้องลังเลใจนะครับสามารถจ้างได้เลยนะครับอ้าวจบจากอ่าสาวน้อย ลำเพลินโชว์แล้วนะครับพี่น้องกับวันที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดมิถุนายน มิถุนาคมนี่ก็เป็น ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแต่บ่รู้ว่าจะปิดอยู่โรงเรียนเพบ้านแพงหรือสิเป็นสนามกีฬาบ้านแพงนะครับเดี๋ยวขอรอติดตามกันอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องก็ไปให้กำลังแรงใจกันวันที่ยี่สิบแปด นี้ปิดฤดูกาลแน่นอนนะครับผมหรือ แล้วก็ผู้ใดสิอยู่สิไปบ่ได้ร่วมเดินทางหรือได้ร่วมเดินทางต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เดี๋ยวรอชม อีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเอ้า จบจากปิดฤดูกาลแล้วนะครับอีกหนึ่งงานใหญ่นะครับที่ สิมีนะครับเกิดขึ้นที่พี่น้อง ตั้งตาตั้งใจรอชมกันก็คือภาพยนตร์คายอ้อนะครับภาพยนตร์คายอ้อหนังของ คนหมอรำนะครับคนหมอรำมาทำหนัง มากด้วยบุคลากรชั้นนำ คุณภาพพ่อครูแม่ครู ด้านวัฒนธรรมด้านจิตวิญญาณด้าน ศิลปะการแสดง นะครับที่มา ร่วมแสดง ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับคายอ้อและเป็น หนัง ประวัติศาสตร์ของวงการหมอรำนะครับที่ อ่าได้จัดขึ้นนะครับกับพี่น้องกัน อย่าลืมนะครับวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับ ก็รอรับชมกัน ได้ทั่วประเทศนะครับเอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับก็ ขอจบคลิปนี้ด้วยกล่าวคำว่าสวัสดีครับ